น้ำอะไรยืนได้วะเพื่อน
น้ำแข็งกูถูกแน่นอนชัวร์
ผิดว่ะ
น้ำอะไรวะยืนได้
ก็น้ำตื้นไงถามได้ เวลาปิดตู้เสื้อผ้ามึงปิดเบาๆนะเพื่อน
ทำไมวะ
เพราะมีชุดนอนอยู่ ทอดหมูยังไงให้ไปติดกระทะวะเพื่อน
ใส่น้ำมันเยอะๆดิ
ไม่ใช่วะ
แล้วต้องทำยังไงอะ
ทอดในหม้อไง
แล้วมึงก็ไม่บอกว่ามันต้องทอดในไหนอะ
เลขอะไรเอ่ยมาก่อน1 2 3วะเพื่อน
ศูนย์มั้ง
ผิดว่ะ
ก็ต้องเป็นศูนย์สิมาก่อน1 2 3อะ
1 2 2เพื่อน เงินอะไรทำให้คนเจ็บตัว
เงินไม่มีมั้ง
ผิดว่ะ
เงินอะไรวะ
เงินบาท รองเท้าอะไรหายากที่สุดวะ
รองเท้า Jordan 1 Limited Edition ไง
ผิดว่ะ
รองเท้าอะไรวะ
รองเท้าหาย แล้วชิงช้าอะไรสูงที่สุดในโลกวะเพื่อน
เฮ้ยอันนี้กูตอบถูกว่ะ
ชิงช้าอะไรวะ
ชิงช้าสวรรค์มันสูงมากมันอยู่บนสวรรค์เลยนะเพื่อน
มึงตอบได้ไงเนี่ย
เพราะกูก็มีเฉลยสำเนาที่สอง
ทำไมเวลาคนข้ามถนนต้องมองซ้ายทีขวาทีวะเพื่อน
เพราะก็ต้องมองรถบนถนนไงเวลาจะข้ามก็ต้องมองรถดีๆไม่งั้นรถจะชนเอา
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วทำไมวะ
ก็เพราะมันมองพร้อมกันไม่ได้ไงมันก็เลยต้องหันทีละข้าง แล้วขนมอะไรเจ็บที่สุดวะ
ขนมกูมั้งไปแย่งคนอื่นแล้วก็โดนตบ
ไม่ใช่ว่ะ
ขนมอะไรวะ
ขนมเปี๊ยะไงดังเปี๊ยะเลยนะ
เฮ้ยเสียงเหมือนตบหัวมึงเลยว่ะ
เปี๊ยะเลยโอ๊ยรูอะไรทำให้เรามีความสุขวะ
เฮ้ยเพื่อนนายอยากจะให้ฉันตอบจริงๆเหรอรูที่ทำให้เรามีความสุขนั่นก็คือรู
รูเยิ้มไงรูเยิ้มกับ love you I love you
กูคิดว่ารูนั้นใครคิดเหมือนกันกับผมกดไลค์หน่อย
แล้วมันอะไรกินไม่ได้วะเพื่อน
มันแก้วยังไม่สุกมันสำปะหลังยังไม่แปรรูปก็น่าจะเป็นมันพวกนี้อะนะ
ไม่ใช่วะเพื่อน
แล้วมันอะไรวะ
มันคือยาพิษกินไม่ได้แน่นอนมึงกินเข้าไปมึงตายแน่นอน ปลาอะไรน่าเสียดายที่สุดวะเพื่อน
ปลาตายในบ่อมั้งยังไม่ได้เอามาทำอาหารเลยตายซะแล้ว
ไม่ใช่วะ
ปลาอะไรวะ
ปรากฏว่าเธอมีผัวซะแล้วไม่ได้จีบเลยเธอมีผัวก่อนเสียดายมาก
เออกูก็เสียดายเหมือนกันว่ะแล้วน้องสมศรีแกล่ะ
ๆเธอก็มีผัวแล้วเหมือนกันน่ะ โรงเรียนอะไรสอนอยู่กลางถนนวะเพื่อน
จะบ้าเหรอใครจะพานักเรียนไปสอนอยู่กลางถนนวะ
มีนะเพื่อน
โรงเรียนอะไรวะ
โรงเรียนสอนขับรถพาออกไปขับรถแล้วก็สอนกลางถนนเลย
เออมันก็ถูกของมันว่ะ
คนตายแล้วไปไหนวะ
ก็ไปวัดสิเอาไปทำพิธีสวดศพแล้วก็เผา
ไม่ใช่ไม่ได้ไปตรงนั้นว่ะ
แล้วไปไหน
ไปสบายสบายเพื่อนถ้าไปลำบากมึงจะไปทำไมล่ะ
เดี๋ยวมึงได้ไปสบายแน่คลิปนี้
ทำไมอุลตร้าแมนถึงฟันผุเฉพาะด้านบนวะเพื่อน
เพราะเขาไม่ใช่คอเกตไงล่ะเขาก็เลยฟันผุ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วทำไมถึงฟันผุด้านบนอย่างเดียววะ
เพราะเขาแปลงร่างเพราะแปลงแต่ข้างล่างอย่างเดียวข้างบนไม่แปลงมันก็เลยฟันผุ
What the fuck
ขอถามหน่อยเพื่อน
ว่ามา
คนอะไรไม่เคยแก่เลยวะ
มีด้วยเหรอคนไม่เคยแก่คนทุกคนก็ต้องแก่หรือเปล่าวะ
มีสิเพื่อน
แล้วคนอะไรวะ
คนมือยาวไง
ทำไมอ่ะ
ก็คนมือยาวสาวได้สาวเอา รู้ไหมใครเป็นคนหน้าตาดีที่สุดเพื่อน
เฮ้ยต้องเป็นกูอยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่ะ
หรือว่าเป็นมึงวะ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วเป็นใครอ่ะ
คนที่กดไลค์คลิปนี้ไง
เออใช่แล้วไม่แล้วไอ้
เป็นสัตว์เลื้อยคลานกินคนได้แต่มันไม่มีลิ้น
ตัวอะไรวะกินคนได้แต่ไม่มีลิ้นเนี่ย
ก็จระเข้ไงเพื่อน
เดี๋ยวจระเข้มันก็มีลิ้นไม่ใช่เหรอ
มีลิ้นเพื่อนแต่มันใช้งานไม่ได้มันไม่สามารถใช้ลิ้นมันกระดกไปมาได้
เฮ้ยความรู้ใหม่
แล้วมันอะไรไม่มีขนวะ
มันฝรั่ง มันแก้ว เออ อันนั้นมันก็มีขนนี่หว่า มันอะไรวะเพื่อน
มันยังเด็กอยู่ ใช่ มันยังเด็กอยู่ มันก็เลยไม่มีขน
เออ ใช่แล้ว มันยังเด็กอยู่ไอ้น้องเอ้ย
มึงคิดอะไรเนี่ย ถ้าโดนขวานจามใส่หน้า เราต้องทำยังไงวะเพื่อน
ก็รีบไปโรงพยาบาลสิเพื่อน ขวานจามใส่หน้าเลยนะเพื่อน รีบไปหาหมอให้หมอทำแผลไง
ไม่ใช่วะ
แล้วต้องทำยังไงวะ
กินยาแก้หวัดไง มันจามใส่หน้าเราแสดงว่ามันเป็นหวัดอยู่ เรากินยาแก้หวัดแค่นี้ก็สบายแล้ว
กูอยากจะเอาขวานจามใส่หน้ามึงเหลือเกิน
เฮ้ยนี่เพื่อนใหม่กูขอถามมึงหน่อยดิ
อะไรว่ามา
ยุคนี้มะนาวกิโลละเท่าไหร่วะเพื่อน
กิโลละ150ไงราคาปัจจุบัน
ไม่ใช่วะ
และกิโลละเท่าไหร่วะ
กิโลละ10 ขีด เพราะว่า10 ขีดมี1 กิโล
เอ้าอย่างนี้ปัญหาเรื่องกันชัดๆดีหว่ากูจะกำคอมึง
เอ้ยกูล้อเล่นเพื่อน อะไรวะเพื่อนเกิดมายังไม่แก่เลยแต่หลังค่อมและ
น่าจะเป็นกูนะเพื่อน ตอนนี้อายุ20และปวดหลังชิบหาย
ไม่ใช่วะ
แล้วอะไรวะ
กุ้งไงเพื่อน เกิดมาปุ๊บหลังค่อมปั๊บเลย
โอ้ยปวดหลัง
อะไรเอ่ยชื่ออยู่ในครัวแต่ตัวอยู่ในป่า
ชื่ออยู่ในครัวแต่ตัวอยู่ในป่า อ๋อกูรู้แล้ว
อะไรเพื่อน
กระต่ายขูดมะพร้าวไงล่ะ กระต่ายอยู่ในป่า ส่วนกระต่ายขูดมะพร้าวก็อยู่ในครัว
มึงเก่งว่ะเพื่อนมึงตอบได้ไงวะ
กูมีสคริปต์
อะไรเอ่ยเวลาเรายืนมันห้อยเวลาเราเดินมันแกว่ง
เอ้ยมันอยู่ระหว่างขาด้วยใช่ไหมเพื่อน ฉันรู้แล้วฉันก็เลยจะตอบว่าฮะ
แขนไงเพื่อนเวลาเรายืนอ่ะมันก็จะห้อยอยู่กับตัวเราเวลาเราเดินมันก็จะแกว่งไปด้วย
เอากูก็นึกว่าอันนั้น
มะนาวอะไรอยู่บนฟ้าวะเพื่อน
มาอีกแล้วคำถามแปลกๆอีกแล้วมะนาวโยนขึ้นไปบนฟ้ามั้ง
ผิดว่ะ
นั่นกูว่าแล้วต้องผิดแล้วมะนาวอะไรอ่ะ
มะนาวต่างนุษมนุษย์ต่างดาวแฮ่
มุกเสี่ยวว่ะ
พริกอะไรเล็กที่สุดวะ
พริกขี้หนูสวนมั้งมันเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะน่าจะเล็กที่สุดละ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วพริกอะไรวะ
พริกป่นไงป่นละเอียดกลายเป็นผงเลยอ่ะมึงอยากได้เล็กกว่านี้อีกไหม
เอากูก็นึกว่ามึงถามเป็นเม็ด
มีพี่น้อง3 คนขี่ควายกลับบ้านคนพี่นั่งหัวคนกลางนั่งกลางอีกคนน้องนั่งท้ายอยากจะรู้ว่าควายมันจะหนักตรงไหน
ก็หนักทั้งตัวเลยแหละนั่ง3 คนขนาดนั้นหนักแน่นอน
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วมันหนักตรงไหนวะ
กูไม่รู้กูไม่ใช่ควายมึงเป็นควายหรือไงมึงรู้ว่ามันหนักตรงไหนอ่ะ
นี่มึงหลอกด่ากูใช่ไหมเนี่ย
รู้ไหมใครเป็นคนหน้าตาดีที่สุดเพื่อน
เฮ้ยต้องเป็นกูอยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่ะ
หรือว่าเป็นมึงวะ
ไม่ใช่ว่ะ
แล้วเป็นใครอ่ะ
คนที่กดไลค์คลิปนี้ไง
เออใช่แล้วไม่แล้วไอ้
นี่เป็นคำถามสุดท้ายคนที่กดไลค์กด sub ช่องเราเขาเป็นคนแบบไหนเหรอ
เป็นคนหน้าตาดีเป็นคนหล่อเรียนเก่งโชคดีตลอดวัน
ใช่แล้วใครที่กดไลค์คลิปนี้หรือว่ากด subscribe ช่องเราก็จะได้ดูคลิปสนุกๆแบบนี้ไงล่ะเอาล่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถึง1 ล้านไลค์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ